รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเรายังอยู่กับการแข่งขันระหว่างชัยนาทและสระบุรีซึ่งในตอนนี้ต้องบอกว่าชัยนาทเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่าเพราะว่าทำคะแนนทิ้งห่างถึง สี่ต่อหนึ่ง ถือว่าเป็นงานยากของสระบุรีที่ต้องไล่ตามตีเสมอให้ได้แต่สำหรับทีมที่สามารถผ่านเข้ามาในรอบนี้ได้คงจะไม่ใช่หมูสนามเป็นแน่สระบุรีอาจจะพลิกสถานการณ์แล้วแสงพรวดขึ้นมานำก็เป็นได้ต้องไปดูกันละครับว่างานนี้พวกเขาจะทำได้หรือไม่ไปชมกัน
เดี๋ยวว่าตามผมน้องสาว
น้องสาว
น้องจะเก่งมาจากไหนไม่รู้
น้องจะเก่งมาจากไหนพี่ไม่รู้
แต่ว่าแต่มันจะแต่มันจะจบวันนี้แหละ
แต่มันจะจบวันนี้แหละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้ไม่เก็บศพนะคะ
ครับผม
แต่จะมาเก็บสระบุรีค่ะ
ต้องขอบอกสระบุรีก่อนนะฮะว่าฝั่งนั้นน่ะคนนั้นเนี่ยเขาร้ายกาจมากเลย
ครับ
ลืมบอกไปครับ นางงามอันนี้มันคนขับรถ
เออ
สู้ได้ยังไง
โอ้โห
ตอนแรกยังบอกพนักงานบัญชี
เออ
ผู้หญิงนี่ปราบมานักต่อนักแล้วครับผม
เชื่อครับ
สระบุรีฮะเทรนเนอร์ประชาการลบออกหน้าเองกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ใช้ไหมครับ
ยังครับ
ไม่ใช้นะครับคุณขันเตรียม
แหมเล่นเสียงซะด้วย
รอสัญญาณ
ระดับเทรนเนอร์ตายเชิญยิ้มครับมาลงมาเองถือว่าสำคัญมากนะครับยกนี้ถ้าชนะลูกทีมก็ได้กำลังใจมาเพียบแต่ถ้าแพ้ละก็งานนี้ได้เข็นรถบรรทุกขึ้นภูเขากันละครับโอ้โหหนักกว่าครกอีก
ไป
ให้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 
โอ้ยเอาละฮะ เสมอกันอาวุธกันไกลนะ
โอ้โหใจตรงกันครับคุณผู้ชมแม่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันมาดูต่อเลยครับว่าใครจะซัดอาวุธล้มคู่ต่อสู้ลงได้
โอเคมาไปต่อครับยังมีตัวช่วยเสมอถือว่าชนะนะฮะถ้าจะเลือกใช้
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับเตรียม
เสมอกันด้วยอาวุธกันไกลครับ ชัยนาทต้องการหนึ่งแต้มเพื่อผ่านครึ่งทาง
ยกนี้ค่อนข้างกดดันนะฮะถ้าทีมสระบุรีแพ้เนี่ยจะทำให้กำลังใจของลูกทีมย่ำแย่นะฮะ
รอสัญญาณ ไป
สระบุรีที่กว่าจะได้สักแต้มหนึ่งนะครับมันช่างยากเย็นเสียเหลือเกินได้แต้มนี้มาเนี่ยสงสัยจะปิดจังหวัดฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นแน่เลย
มันต้องพี่มันต้องพี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่อะไรครับ
สระบุรีครับตีตื้นขึ้นมาตามอยู่สองแต้มเท่านั้นตอนนี้สองต่อสี่คะแนน
โอ้
และตอนนี้เกมก็เป็นของสระบุรีครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ
ใจเลยครับว่าจะยังไงดีครับ
เล่นต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ฮะ
เป็นสิทธิ์ของคุณฮะ
ตายเตรียมตัวตาย
อ้าวโอ้โห
เล่นเองครับ
โอ้โหเทรนเนอร์ยืนยาวๆเลยฮะมา
ตอนนี้บอกลูกทีมขอให้ไว้ใจเทรนเนอร์นะฮะ
ไว้ใจเองกลับไปได้แล้วพวกเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทรนเนอร์ตายเชิญยิ้มครับแม่เครื่องนี่ติดแล้วนะฮะจัดการเดินเกมต่อนี่คงจะกากวาดแต้มถล่มชัยนาทให้ย่อยยับคามือแน่ๆเลยเนี่ยโอ้โห
เทรนเนอร์สระบุรีนี่ออกหน้าเองแบบนี้ชัยนาทว่ายังไงฮะ
ผมมีลูกทีมที่สุดยอดอยู่แล้วฮะตัวผมเป็นนักวางแผนดีกว่า
อ่า อ่า
ผมเอาพี่ต่ายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
นั่นไงล่ะฮะโอ้
ตายเจอก็ตายฮะ
กระต่ายตัวเมียกระต่ายตัวผู้ใครจะเก่งกว่ากัน
อ่า
ก็อย่าดูว่าใครจะเก็บใคร
ครับ
มาเก็บพี่อะพี่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
เทรนเนอร์บัญชาการรบยืนเองเป็นครั้งที่สองครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
อ้าวขยับแล้วเข้ามาอีกนิดจ้ะอ่ะชิดๆเข้ามาอีกหน่อยโอ้ยแหมเป็นเพลงเลยสระบุรีครับแหม่กำลังทำแต้มคืบคลานเข้ามาใกล้ชัยนาทเข้าไปทุกทีทุกทีแบบนี้เทรนเนอร์ปีโป้สามบาทห้าสิบที่ส่งคุณต่ายสายทานลงมาสู้จะรับมือไหวไหมล่ะเนี่ยแต่อย่าลืมนะครับว่าเธอนี่เคยลงมาแล้วครั้งหนึ่งก็ซิวแต้มให้กับทีมไปได้อย่างสบายสบายแบบนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าตายเชิญยิ้มกับตายสายฐานใครจะเจ๋งกว่ากันห้ามพลาดในเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบสิบหกทีมสุดท้ายช่วงหน้า สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในช่วงที่สองนี้บอกได้เลยนะครับว่าเทรนเนอร์ต่ายเชิญยิ้มตอนนี้เครื่องนี่กำลังติดเลยครับเลยลงสนามต่อหวังจะไล่เก็บแต้มเพื่อตีเสมอไปให้ได้กำลังใจนี่เต็มเปี่ยมแบบนี้น่ากลัวนะครับจะบอกให้เพราะว่าถ้าเขาสามารถพลิกเกมได้ชัยนาทนี่ลำบากแน่นอนไปชมกันเลยครับว่าความเก๋าของเทรนเนอร์จะสยบความแกร่งของทีมชัยนาทไว้ได้หรือไม่ไปชมกัน
กระต่ายตัวเมียกระต่ายตัวผู้ใครจะเก่งกว่ากัน
ก็เดี๋ยวดูว่าใครจะเก็บใคร
ครับ มาเก็บพี่ พี่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
เทรนเนอร์ประชาการลบยืนเองเป็นครั้งที่สองครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ ไป
เกิดอะไรขึ้นครับ
ใจเย็นนะครับ
อ๋อลั่น
ไม่พร้อมครับลั่นนะครับ
อ้าวคุณต่ายสายธารนี่ทำอาวุธลั่นสงันครับโอ้ไม่ต้องรีบนะจ๊ะใจเย็นๆแต้มนะอยู่ตรงหน้าแล้วอยู่ที่ว่าใครจะคว้าไปครองเท่านั้นเองละจ้า
โอ้
มั่นใจ
ใจเย็นๆครับ
รอสัญญาณนะครับเตรียม รอสัญญาณ ไป
สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับแม่กรรไกรของเทรนเนอร์ต่ายเชิญยิ้มนี่ถึงจะคมสักเท่าใดแต่ก็ต้องพ่ายให้กับค้อนของคุณต่ายสายธารที่ออกมาทุบซะจนไม่เหลือชิ้นดีครับแม่ต่ายเก๋านี่โดนต่ายสวยเก็บไปซะอย่างนั้นเลยครับโถน่าสงสาร
เอาแล้วตอนนี้โอ้โห เอาไม่อยู่ฮะชัยนาทผ่านครึ่งทางแล้วนะครับห้าต่อสองคะแนน
สระบุรีฮะหนักใจแล้วละฮะตอนนี้
เอาละฮะตอนนี้ละเกมกลับเป็นของชัยนาทฮะ
ครับผม
ตอนนี้คุณต้องการอีกครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบเป็นไง
ฮะ ไม่ยากครับผม
ฮะ
ชิวๆผมบอกแล้วผมเล่นชิวๆให้จบแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาแข่งใหม่เท่านั้นเอง
โอ้โห
ก็มองเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะ
ครับ
ฝั่งสระบุรีฮะอยากจะพูดอะไรสักหน่อยไหมฮะ
ยังยัง
โหจะเคลียร์
เขาบอกว่าไงโบราณเขาว่าไง
ว่า
หัวเราะที่หลังดังกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวคุณรอกามค้างได้
อ๋อพวกหัวเราะเลย
ครับผม
อ้าวไม่เห็นเนี่ย
มันจะรอหัวเราะได้ก็คือจริงฮะ
นึกว่าจะมีอะไร
หัวเราะได้
อ๋อแต่มีกามค้างอาจจะหาวเพราะไม่ได้แต้มอะไรอย่างเงี้ยอ่ะชัยนาทครับเกมเป็นของคุณ
ผมจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งฮะเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายคนเดียวในทีมผมจะวนไปเรื่อยๆฮะ
ครับ ครับ
เขายังไม่เคยชนะเขาชนะไปครั้งเดียวเองเขาจะผมจะเอาเขามาชนะครั้งนี้
ฮะ โอเคเอาเชิญมา
สระบุรีครับ ส่งใครมาดีฮะ
เชิญครับ
มาณัฐิพร โอ้โหเมื่อกี้ณัฐิพรนะพลาดท่าไปหนึ่งครั้ง หวังว่าครั้งนี้จะทำสถิติได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จากที่เคยทำคะแนนให้กับสระบุรีห้าแต้มวันนี้ณัฐิพรยังไม่แผลงฤทธิ์นะฮะ
ครับผม
โอเคหวังว่าเธอจะเครื่องติดตอนนี้ฮะเพราะว่าตอนนี้ชัยนาทนี่ผ่านครึ่งทางแล้วนะฮะ
ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ตัดอาวุธครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับตัดอาวุธนะครับ
ผมเอาตัดกรรไกรออกครับ
ตัดกรรไกรห้ามออกกรรไกรนะครับ
เอาละครับตอนนี้ชัยนาทเรียกอาวุธหนักนะฮะตัดอาวุธฝั่งตรงข้าม
คิดนะพี่
ทำให้สระบุรีออกกรรไกรไม่ได้นะครับออกกรรไกรโดนปรับหนึ่งแต้มเลยนะครับ
คุณขันเตรียม
ดูจากรูปเกมนะฝั่งชัยนาทเนี่ย
เอาแล้วเมื่อกี้ชัยนาทนี่ทำลายตัวช่วยและพลิกกลับมาชนะได้ตอนนี้สระบุรีจะรับมือกับตัวช่วยตัดอาวุธกรรไกรอย่าง
ไป
เน่ ยาวยาวยาวเอาละฮะ
คุณณัฐิพรครับโดนตัวช่วยของฝั่งชัยนาททำพิษเข้าแล้วครับเป็นการแก้เกมที่สุดยอดของเทรนเนอร์ปีโป้สามบาทห้าสิบจริงๆโดนตัวช่วยดักไว้แบบนี้เล่นเอาคุณณัฐิพรแผลงฤทธิ์ไม่ออกเลยละจ้ะ
โอ้โหเอาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นฮะวันนี้เกิดอะไร
ไปกันยาวๆฮะชัยนาทนี่หยุดไม่อยู่แล้วฮะนำกันไปหกต่อสองคะแนน ตอนนี้นะฮะ สระบุรีต้องการสี่แต้มเพื่อเสมอ
ครับ
ในขณะที่ชัยนาทต้องการสี่แต้มเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปโอ้โหมันต้องมีการปรับแก้แผนกันหน่อยแล้วล่ะครับประชุมแผนครับ
เชิญครับ
วันนี้เราพระพรหมมา
มันต้อง
พระพรหมเรามาวันนี้เขาพรหมเรามา
แล้วผมหลับหรือเปล่า ไม่ได้เอามาเดี๋ยวเราเราจะ
เราจะแต้มด้วยกันนะ
ว่า
เราจะเบรกเขาไว้ที่หก
อย่างที่ตายเนี่ยจะออกค้อนประจำไม่อ่ะแล้วแต่คืออันนี้คือที่เซนของเราละ เราไม่ต้องคิดจะออกอะไรคือคิดไปเลยไม่ต้องไปคิดขอที่สนใจ
คิดแล้วก็ออกออกไปเลยโอเค
กระดาษมันไกลยังไงคือเราเอาใส่
เพราะว่าจากที่ดูแล้วเขาดูมือเรา
เอาตัวกำแน่
แต่เขาออกหลากหลาย
เวลาครับไปไป เตรียมบูครับ
ไหม ใครก่อนนะใครก่อน เอาความมั่นใจนะสู้ไปเลยนี่คือ คุณแพ้ได้คนละครั้งนะ
แม่บรรยากาศการประชุมทีมนี้ครับก็ยังคงประชุมแบบเครียดเครียดเหมือนเดิมมีเรียกหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้วยแน่โอ้เอาสาธุสาธุช่วยลูกช้างด้วยเถิด
สระบุรีไม่เคยแพ้ใคร
หลังจากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไปแล้วนะครับแม่ทีมสระบุรีก็วิเคราะห์การออกอาวุธและก็ร่วมกันตัดสินใจว่าดับเครื่องชนไปเลยเลยโอ้ยจะออกอะไรก็ไม่ต้องคิดมากลุยกันไปให้เต็มที่ใส่ไปไม่มียั้งโอ้ยดุจริงๆทีมนี้
เรื่อยๆเลยนะครับเรื่อยๆเลยฮะเพราะว่าแผนเราตอนนี้ผมเดี๋ยวผมคิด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 ไปแล้วผมจะจ่ายให้ครับแล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของทุกคนว่า
จะออกอะไร
เองอันนี้ต้องต้องดูส่วนตัวเลยครับ
แล้วก็ดูคู่ต่อสู้เพราะว่า
เรานึกออก
ส่วนใหญ่ของเขาจะชอบออกเท่าที่เราดูกันไกลกันไกล
คือเรา
หลายคนอ่ะทั้งเจ้ากันไกลสังเกตนะ
ชิวๆกลัว
ถ้าเขาออกกระดาษก็สวย
ออกเขาหนูดีอะคิดดีมากออก
เขาอยู่ที่เขาจะคิดไม่ทัน
เออตอนแรกจะคิดว่า
หมดเวลาครับ
เหมือนเดิม ไล่เหมือนเดิม
แม่ทีมนี้ครับสบายสบายชิวชิวครับแม่ประชุมกันไปก็ยิ้มกันไปทำอย่างกับนั่งรถกินลมชมวิวริมทะเลซะอย่างนั้นล่ะครับคุณเออ
พวกเราชัยนาท
แต่ถึงจะดูเหมือนเรื่อยๆชิวๆแบบนี้นะครับแต่ชัยนาทเขาเนี่ยก็มีการดูเกมคู่ต่อสู้และก็วิเคราะห์การออกอาวุธได้อย่างเด็ดขาดนะจ๊ะจะบอกให้เออโดยเทรนเนอร์ปีโป้สามบาทห้าสิบก็บอกลูกทีมว่าแผนการรบเขาจะจัดการเองขอให้ลูกทีมเล่นกันอย่างเต็มที่ ใช่ได้ใช่ได้ จากการประชุมแผนการครับแม่คุณผู้ชมต้องบอกว่าแต่ละทีมนี่ก็มีทีเด็ดของตัวเองกันทั้งนั้นเลยทั้งรูปแบบเกมและการวางตัวผู้เล่นซึ่งก็เด็ดดวงด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ใครจะเดินเกมได้ตามแผนการที่วางไว้และสามารถชิงแต้มพาทีมคว้าตั๋วรอบแปดทีมได้นั้นโอ้ต้องมาวัดกึ๋นของเทรนเนอร์และลูกทีมกันละครับงานนี้แต่ต้องพักกันสักครู่ช่วงหน้าแล้วเจอกัน
นี่คือประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะฮะนี่คือคะแนนนำสูงสุดเลยตั้งแต่เรามีทัวร์นาเมนต์มาเลยเพราะว่าเราเคยชนะกันมาสิบต่อสาม
ใช่ครับ ครับ
ในขณะที่ผมเชื่อว่าสระบุรีคุณไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์นั้นแน่
สระบุรีครับ นอกจากฝีมือแผนที่ดีนะก็ทำให้พ้นวิกฤตได้ส่งใครมาดีฮะ
ส่งใครมาดีเฮ้ยใครจะมาก็มาใครใคร
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มา
นี่ครับ
วิภาดา
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหลังจากที่ได้ประชุมแผนการกันเรียบร้อยแล้วครับแม่ต้องมาดูกันซิว่าแผนการของใครนั้นจะเจ๋งกว่ากันงานนี้ต้องเอาใจช่วยสระบุรีกันหน่อยแล้วนะครับให้พวกเขาได้ทำคะแนนตีเสมอขึ้นมาบ้างเถอะโอ้โหแต่ก็ไม่รู้ว่าชัยนาทจะยอมอ่อนข้อให้หรือเปล่าหรือว่าจะทิ้งห่างออกหนีไปอีกนั่นโอ้ยเกมจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย
ตอนนี้นะฮะ ชัยนาทเนี่ยนำค่อนข้างไกลมากสี่คะแนนแต้มอยู่ที่หกต่อสอง
ครับผม
ตอนนี้ถ้าเกิดคุณชนะด้วยคะแนนสิบต่อสองเนี่ยนี่คือประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะฮะนี่คือคะแนนนำสูงสุดเลยตั้งแต่เรามีทัวร์นาเมนต์มาเลยเพราะว่าเราเคยชนะกันมาสิบต่อสาม
ใช่ครับ ครับ
ในขณะที่ผมเชื่อว่าสระบุรีคุณไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์นั้นแน่
Impossible
เอาละฮะเกมยังอยู่ที่ชัยนาทครับ
ครับ ผมต้องย้อนกลับเหมือนเดิมครับ ผู้ชายเข้มแข็งฮะต้องเป็นพี่เกิกเท่านั้นฮะ
อ่า อ่ามาเลย
สระบุรีครับ นอกจากฝีมือแผนที่ดีนะก็ทำให้พ้นวิกฤตได้ส่งใครมาดีฮะ
ส่งใครมาดีเฮ้ยใครจะมาก็มาใครใครใคร
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มา
นี่ครับ
วิภาดา
เรามาดูแต้ม
ยิ้วอะไร
แต้มต่อไปฮะถ้าสระบุรีได้หนึ่งแต้มก็จะตามหลังแค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าเกิดชัยนาทได้อีกแต้มแล้วก็
ครับ
บอกได้เลยว่ายาวกรรมการ
ประจำที่ฮะ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ไหมครับ
ใช้ครับ
ใช้อะไรครับ
เสมอเป็นแพ้ครับ
เสมอเท่ากับชนะ
ชนะ
เขาคือเสมอเป็นแพ้ไปเราเสมอชนะครับ
อ๋อ ฮะ
ครับ
ตอนนี้สระบุรีเรียกตัวช่วยเสมอเท่ากับชนะนั่นหมายความว่าถ้าออกผลเสมอสระบุรีจะได้แต้มนะครับ โอกาสของชัยนาทอย่างเดียวคือต้องชนะเท่านั้นเสมอไม่ได้เสียแต้มทันทีครับ
ครับผม
ผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ
ดูซิว่าการตัดสินใจของเทรนเนอร์สระบุรีนี่คิดถูกหรือเปล่าฮะเพราะว่าตัวช่วยใช้ได้ทีเดียวเท่านั้น
ไป
โอ้โห
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูสิมาเก่งอะไรกันตอนนี้ละจ๊ะคุณน้องแต่ก่อนนี่เราแพ้เอาแพ้เอาแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวช่วยซะด้วยแต่พอใช้ตัวช่วยดันมาชนะซะอย่างนั้นโอ้แบบนี้ก็เสียไปฟรีๆสิจ๊ะเออเอาแต่ก็ชนะก็ดีใจด้วยละเนาะ
เอาแล้วนะฮะออกผลชนะนะครับสระบุรีได้แต้มครับตามขึ้นมาเป็นสามต่อหกคะแนน
ประจำที่ครับ
ไม่น่าใช้ตัวช่วยเลย
เสียดายนะพี่นะ
และเกมของสระบุรีครับ
ครับผม
ประเดิมเลยครับ
คนเดิมครับคนเดิมครับ
มาคุณวิพาดา
อ่ะอย่าลืมนะฮะได้แต้มแล้วลุกขึ้นมาเฮกันด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะโอเค อ่ะยังรอเรียกกันซิเออ
เหมือนฝั่งนั้นเขามีแผนมาก่อนแล้วนะฮะ
เอา คุณตายคิวไหนครับเนี่ยเขายังไม่ได้เรียกเลยสงสัยอยากจะฟาดฟันเอาชนะสเต็มแก่แล้วสิเนี่ยเอารอก่อนครับใจเย็นๆรอก่อน
คงไม่ต้องเป็นใครนะมั้งผมไม่ต้องเลือกแล้วมั้ง
อ่ามา
พี่ต่ายครับ
เชิญเชิญ เอาละเพราะนั้นมาดูครับว่าชัยนาทจะหนีออกไปได้หรือว่าสระบุรีจะจี้เข้ามาอีกกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ใช้ครับ
เอาละฮะ
ตอนนี้เกิดการใช้ตัวช่วยนะพร้อมกันนะจะต้องมีการเสี่ยงทายเพื่อชิงสิทธิ์ในการใช้ตัวช่วย
โดยฝ่ายฝ่ายที่เป็นเจ้าของเกมตอนนี้คือสระบุรี
เอาเอาเอา
เอาหัวครับ
เอาหัวนะครับก้อยนะครับ
แมว
ก้อยครับ
เอาละครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ ชัยนาทจะได้ใช้ตัวช่วยครับ
ใช้อะไรครับ
เปลี่ยนคู่ต่อสู้ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นนะสระบุรีต้องส่งขึ้นมาใหม่แล้วล่ะครับ
ครับ
เชิญครับ
ส่งใครมาดีฮะ
รีเลยครับ
สมพร
ชัยนาทตัดสินใจใช้ตัวช่วยเปลี่ยนคู่ต่อสู้นะครับ สระบุรีนะฮะจึงส่งสมพรขึ้นมาแทนไปต่อเลยครับกรรมการ
เข้ามาครับ เตรียมครับออกแขนลงสุดนะครับคุณขันเตรียม
คุณตาเอาแขนลงสุดๆนะฮะ
รอสัญญาณ
ดูซิว่าการตัดสินใจเปลี่ยนตัวช่วยของเทรนเนอร์ชัยนาทนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่า
ไป
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้โหถูกเป๊ะนะฮะ
แม่คุณสมพรนี่แกแพ้ทางผู้หญิงจริงๆครับขึ้นมาสามครั้งชนะได้แค่คุณเกริกเพียงครั้งเดียวเองครับแม่พอเจอคุณผู้หญิงหน่อยมือไม้อ่อนออกอาวุธไม่ถูกเลยเลยจ้าคุณ
แม่เป็นการตัดสินใจของเทรนเนอร์บัญชาการแล้วที่ถูกเป๊ะเลยนะฮะ
ครับ
ชัยนาทขึ้นนำเจ็ดต่อสามคะแนน
ต้องบอกว่าสระบุรีที่เหนื่อยจริงๆครับงานนี้ถึงแม้จะไล่เท่าไหร่ก็ตามก็ยังโดนทิ้งห่างออกไปอีกแต่ไม่แน่นะครับสระบุรียังเหลือตัวช่วยอยู่สองตัวถ้าเทรนเนอร์ตายเชิญยิ้มสามารถทำแต้มจากตัวช่วยทั้งสองตัวนี้ได้และเลือกผู้เล่นลงมาเก็บแต้มเพิ่มได้อีกโอกาสที่จะตีเสมอได้นั้นไม่ยากเลยครับชาวสระบุรีเชียร์กันตลอดนะจ๊ะแล้วก็ส่งแรงใจกันให้เต็มที่โอกาสยังมีอยู่และที่สำคัญครับต้องติดตามชมกันในตอนหน้ากับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติรอบสิบหกทีมสุดท้าย
กับการหน้าสระบุรีที่เคยทำสถิติชนะพิจิตรมาด้วยสกอร์สิบต่อสี่สวยงามเลยนะฮะมาคราวนี้หนึ่งค่อนข้างย่ำแย่แล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เริ่มอายแล้วครับ
แต่ยังเชื่อผมยังเชื่ออาจจะเกิดปาฏิหาริย์เก้าต่อเก้าอาจจะเป็นได้
ครับ
ครับผม
แล้วบอกเลยเลยว่าสระบุรีจะเป็นประวัติศาสตร์ทันทีฮะ